ที่จะมาเป็นไฮไลท์ของวันนี้ก็คือว่าเนี่ยทุกปีเนี่ยเราก็จะต้องมาพูดกันว่าประเทศไหนน่าลงทุน เราจะเห็นนักวิเคราะห์หลายคนพูดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย นักลงทุนเนี่ยก็ไม่ชัวร์ว่าจะลงประเทศไหนดี เพราะว่าอะไรครับสมมติไปฟังนักวิเคราะห์10 คนอาจจะบอกไม่ตรงกันเลยก็ได้ว่าเอ้ยไปจีนไปสหรัฐหรือจะไปเวียดนามหรือจะลงอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่าแล้วถ้ามันมีวิธีที่จะทำให้สามารถตัด bias พวกนี้ได้ ดูจากข้อมูลล้วนๆแล้วไปลงทุนให้ได้ แล้วคาดการณ์ผลลัพธ์ที่ดีได้เนี่ยมันสามารถทำได้ไหมถูกไหมครับ เพราะว่าเราก็มีเทคโนโลยีที่เราเปิดลงทุนมาแล้วแบบหลายปีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปีนี้เนี่ยเราก็เลยมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นนโยบายใหม่ชื่อว่า Jitta Ranking Alpha นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันต่างจาก Jitta Ranking ปกติ เพราะ Jitta Ranking ปกติเนี่ยจะเป็นการลงทุนในประเทศใดประเทศหนึ่งไปเลยถูกไหมครับเหมือนเมื่อกี้ที่เราเห็น Jitta Ranking US เราก็ลง US อย่างเดียวทุกปีไปเรื่อยๆ นักลงทุนก็ปรับพอร์ต ปีที่แล้วนักลงทุน ถ้าเฉพาะ US นะครับปีที่แล้วเนี่ยเราได้ผลตอบแทน 42% ปีนี้เนี่ยเราก็ได้ไปอีกประมาณ 28% เราตอบได้ไหมปีหน้าใครลงหุ้นสหรัฐผ่าน Jitta Ranking อาจจะเสี่ยงก็ได้ เพราะว่าตลาดหุ้นเป็นวัฏจักรอาจจะลงเยอะก็ได้ ถูกไหมครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันจะดีทุกปี เพราะตลาดหุ้นเป็นวัฏจักร เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยมีตัว AI Alpha ซึ่งเป็นตัว AI ใหม่เนี่ย เลือกหุ้นให้เลยว่าประเทศไหนเลือกประเทศให้ว่าประเทศไหนที่น่าลงทุนก่อน หลังจากนั้นค่อยไปเลือกหุ้นลงทุนในประเทศนั้นอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ นักลงทุนเนี่ยได้รับผลตอบแทนระยะยาวที่ดี แล้วก็ความเสี่ยงต่ำโอกาสดอยนานๆน้อยลง เพราะว่าประเทศที่เลือกไปเนี่ยมันเป็นประเทศที่เหมาะสมแล้วก็ราคาถูกอยู่แล้วนะครับการจัดพอร์ตของ Jitta Ranking Alpha เนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อเราเริ่มลงทุนปุ๊บเนี่ยเราจะมี Alpha AI เนี่ยวิเคราะห์หาตลาดหุ้นดีราคาถูกให้ก่อนอย่างแรก ไม่ใช่หุ้นดีราคาถูกนะเป็นตลาดหุ้นดีราคาถูกนะครับ เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันว่ามันดูยังไงนะครับ แต่ว่าอย่างแรกสุดมันต้องมี AI มาวิเคราะห์ และว่าจาก Data ทั้งหมดที่มีเนี่ยปีหน้าประเทศไหนน่าลงทุนนะครับ เมื่อเราเลือกตลาดหุ้นที่น่าลงทุนได้แล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็จะเป็น Jitta Ranking AI ปกติของเราเลย ไปเลือกหุ้นดีราคาถูกของตลาดหุ้นประเทศนั้น เหมือนที่เราทำมาเรื่อยๆแล้ว ซึ่งอันเนี้ยเราก็ทำมาเรื่อยเราก็พบว่า Jitta Ranking เราให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่แล้ว แต่ว่านักลงทุนหลายครั้งเนี่ยอาจจะลงผิดปี แล้วก็ทำให้เกิดการขาดทุนได้นะครับตอนนั้นถ้าเลือกตลาดแล้วเลือกหุ้นได้แล้ว เราก็จะกระจายเงินซื้อหุ้นประมาณ 20 ตัวในสัดส่วนเท่าๆกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึง มีเงินเริ่มต้นลงทุนที่ Jitta Ranking Alpha อยู่ที่ 2 ล้านบาท เพราะว่าเราต้องการกระจายความเสี่ยงให้ได้ 20 หุ้นตามหลักการของเราเป๊ะเลยนะครับ เพื่อให้พอร์ตเนี่ยมัน balance ได้ดีแล้วก็สมดุลนะครับ ไม่เหวี่ยงแรงเกินไป หลังจากนั้นเนี่ยระบบก็จะทำการรีวิวแล้วก็ปรับหุ้นในพอร์ตทุกๆ 3 เดือน เหมือน Jitta Ranking ปกติเลยนะครับพอเวลางบออกปุ๊บเราเลือกหุ้นดีราคาถูกตัวไหนแพงเกินไปอาจจะขายทิ้ง ตัวไหนที่ อะไรครับ คุณภาพกิจการไม่ดีแล้วก็ขายทิ้งแล้วก็ซื้อตัวที่ถูกกว่าดีกว่าเข้ามาในพอร์ตถูกไหมครับ แล้วพอครบปี อันเนี้ยก็จะกลับมา trigger ใหม่แล้วว่าเฮ้ย มาเลือกประเทศใหม่กันเถอะว่าประเทศเดิมที่คุณลงทุนเนี่ยยังมีโอกาสลงทุนที่ดีอยู่หรือเปล่า ถ้ามันมีอันใหม่ดีกว่าแล้วเนี่ยไปอันใหม่ไหมถ้าอันนี้แพงไปไปอีกประเทศหนึ่งดีกว่าเสี่ยงน้อยกว่าถูกไหมครับแบบนี้ แล้วก็ตัวรีวิวและปรับเปลี่ยนทุกปีเนี่ยเราจะทำตอนช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกราเพราะว่าจาก Data ทั้งหมดเราไปดูแล้วครับว่า 3 เดือนเนี่ยเป็นเดือนที่ดีที่สุดในการปรับพอร์ต เพราะว่ามันได้ข้อมูลต่างๆมาครบปีแล้วถูกไหมครับแล้วปกติในทุกๆต้นปีหรือปลายปีเนี่ยกองทุนต่างๆ นักลงทุนต่างๆ ก็จะ relocate เงินไปในประเทศที่คิดว่ามีโอกาสดีที่สุดอยู่แล้วเพราะนั้นการปรับทุกๆ สิ้นปีปลายปีเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ดีที่สุด ซึ่งเราจะมีรอบปรับเนี่ยทุก 3 เดือนแล้วแต่ว่าใครอยากจะปรับพอร์ตช่วงไหนนะครับ ทีนี้ความแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือตัว Universe เนี่ยจะมีความต่างกันนะครับ Jitta Ranking ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีอยู่ 5 ประเทศนะครับ ไทยเวียดนามสหรัฐจีนญี่ปุ่นเลย แล้วก็มีพวก sector ย่อยอย่างเทคโนโลยีจีน เทคโนโลยีสหรัฐสุขภาพสหรัฐ แต่ว่าตัว Ranking Alpha เนี่ยในตัวปัจจุบันเนี่ยเรามี 4 ตลาดนะครับสหรัฐจีนฮ่องกงญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งที่เราเริ่มต้นจาก 4 ตลาดนี้เพราะว่าเป็น 4 ตลาดใหญ่ liquidity สูง สามารถลงทุนได้เรื่อยๆ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องถ้าเงินเยอะขึ้นแล้วจะซื้อขายหุ้นไม่ได้นะครับ รวมถึงเป็น ประเทศที่เรามองว่ายังมีการเติบโตที่ดี มีพื้นฐานการเติบโตที่ดี มีอุตสาหกรรมทั้งยุคเก่ายุคใหม่ ถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบฝั่ง tech จีนสหรัฐเนี่ยก็มีนะครับ ญี่ปุ่นเองจริงๆเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีเฉพาะตัวที่เป็นเรื่องของ พวก nanotech พวกอะไรพวกนี้ biotech ที่มันต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวสูงเป็น supply chain ของฝั่งเซมิคอนดักเตอร์เป็น supply chain ของฝั่งเทคโนโลยีพวก สมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่ในญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นเราเริ่มต้นด้วย 4 ประเทศแต่ 4 ตลาดนี้นะครับ 2 ประเทศ แล้วก็ในอนาคตนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ว่าเราก็อาจจะพิจารณาเพิ่มประเทศใหม่ ๆ เข้ามาในนี้อีก แต่จากมุมมองปัจจุบันเนี่ยเรามองว่า GDP ของประเทศเหล่านี้ยังเติบโต แล้วก็เป็นเศรษฐกิจอันดับ top ของโลกนะครับ 1 2 3 นะครับ จริงๆ ญี่ปุ่นกับเยอรมันก็เบียดเบียดกันมา แต่ว่าโดยภาพใหญ่เนี่ยก็ยังเป็นเศรษฐกิจอันดับต้นๆของโลกเลย แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นต่อไปในอีก 10 ปีข้างหน้านะครับ ดังนั้นตัวเนี้ยเราก็จะไปดูตลาดหุ้นทุกตลาดนะครับ ยกตัวอย่างตอนสหรัฐสิ้นปี 2565 ที่เราแนะนำให้ลงทุนเนี่ยก็คือเราเลือกหุ้นที่ดีที่สุด 50 ตัวของตลาดมา เพราะอะไรครับ 50 ตัวนี้มันเป็นตัวแทนของตลาดได้ เพราะว่าเป็นธุรกิจที่งบการเงินแข็งแกร่งรายได้กำไรเติบโตต่อเนื่องหนี้สินต่ำสมมติยกตัวอย่าง Google Apple เมื่อกี้ที่ผมเล่าไปถูกไหมครับว่าเฮ้ยโดยปกติแล้วหุ้นเหล่านี้แพงตลอด แล้วจุดหนึ่งเนี่ยมันถูกลงมามากกว่าที่ควรจะเป็นอย่างเวลาจิตตะวัดเนี่ยจะวัดความถูกแพงเป็นเปอร์เซ็นต์ไทนะครับ เช่น เทียบง่ายๆ สมมติ ตัวอย่าง Google เมื่อกี้ครับ 10 ปีที่ผ่านมา รายได้กำไรโตตลอดนะธุรกิจยังเหมือนเดิมโตได้เรื่อยๆ PE ปกติอยู่ 25 ถึง 35 เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่ PE เหลือ 19 เนี่ยคือเปอร์เซ็นต์ไทที่ต่ำมากก็คือแทบจะศูนย์เลยก็คือเป็นตัวที่ต่ำสุดในรอบ 10 ปี โอกาสแบบนี้เกิดไม่ได้บ่อย เพราะฉะนั้นมันคือตัว indicate ได้ว่ามันคือหุ้นดีมากๆนะครับ และราคาถูกผิดปกติ เหมือนที่บางครั้งเราได้ยินนักลงทุนพูดคำว่า sigma ถูกไหมครับอย่างเช่น ตลาดหุ้นฮ่องกงปัจจุบันถูกระดับ3 sigma ก็คือโอกาสเกิดขึ้น3ในพันมันคือมันแทบไม่เกิดขึ้นนะพันปีเกิดขึ้น3ปีแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นมันคือถูกมากคล้ายๆกัน เราเอาหุ้นที่ดีที่สุดของแต่ตลาดมา ซึ่งมันไม่ควรเกิดปรากฏการณ์ที่หุ้นเหล่านี้ขายที่ราคาถูกเลย มันต้องเป็นพรีเมียมเป็นหลัก แล้วก็เอามาดูว่าอ่ะหุ้นถูก กับหุ้นแพงเป็นยังไง หุ้นถูกก็คือราคาของหุ้นเกรดดีเหล่านี้ต่ำกว่าระดับ 50%ไทก็คือถูกกว่าค่าเฉลี่ยของตัวมันเองโดย 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถูกกว่าค่าเฉลี่ยเลยถูกไหมครับ อันนี้คือถูก หุ้นแพงก็คือเกินเปอร์เซ็นต์ไทขึ้นไปแบบอยู่ใน range ที่มันแพง เพราะฉะนั้นพบว่าหุ้นถูกมากกว่าหุ้นแพง 36 ต่อ 14 ประมาณ 2.57 เท่า ก็คือสุดท้ายคุณปาเป้าเข้าไปเนี่ยคุณ ถ้าเลือกหุ้นดีไว้ก่อนนะ คุณปาเป้าไปเจอหุ้นถูกมากกว่าหุ้นแพง คุณซื้อไป 3 ตัวคุณกำไร2ขาดทุน1แบบเนี้ยจัดพอร์ตยังไงก็กำไร ถูกไหมครับอันนี้คือหลักคิดเลย แล้วก็เลยเป็นที่มาว่าปีนั้นเราก็ได้ผลตอบแทน 44%ซึ่งก็ไม่ใช่ผลตอบแทนที่ ปกติ ตลาดปีนั้นอาจจะประมาณ 26 ใช่ไหมครับ แต่การได้ระดับ 44 มันก็ไม่ได้ง่าย เพราะฉะนั้นถ้าคุณลงทุนได้ถูกปีแล้วก็ถูกหลักการก็คือแบบ VI แบบนี้มันก็จะทำผลตอบแทนที่สูงได้ ผมบอกว่าจุดเด่นของ Ranking Alpha คือปีที่ได้มันได้เยอะ เพราะว่ามันหา Alpha ได้ดีมากนะให้มันเห็นชัด เพราะฉะนั้นตัวจิตตะการเนี่ยแหละคือตัวที่เราจะเอามาช่วยคนไทยนะครับ ให้ออมเงินแล้วก็ลงทุนได้นะครับ ฝั่งออมเงินช่วยยังไงครับจะมี 2 ฟังก์ชันช่วย ฟังก์ชันแรกก็คือ round up ก็คือช่วยปัดเศษเงินที่ไปซื้อของสมมติเราไปซื้อ Bubble Tea นะครับ 160 บาท ระบบจะตัดเงินไป 200 บาท แล้วก็เอา 160 บาทไปจ่ายร้าน Bubble Tea ตัว round up 40 บาท เก็บเข้าตัวแอป Earn Wallet ของ Jitta Card แล้วเมื่อครบพันเอามาลงทุนจิตตะเวลธ์โดยอัตโนมัติ ซึ่งเราก็จะแนะนำแผนเป็น global ETF ซึ่งมันได้ผลตอบแทนคาดหวังประมาณ 8% ต่อปีให้โตไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เขาใช้จ่ายเงิน เขาจะมีเงินเก็บเสมอนะครับปัจจุบันเนี่ยเราจะ round up ที่หลักร้อยบาทนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไปซื้ออะไรก็ตามเนี่ยมีน้องคนหนึ่งครับใช้แบบปกติใช้เงินหมดทุกเดือนเลย เงินเดือนไม่เหลือเก็บ พอใช้จิตตะการ์ดซื้อเนี่ยเงินหมดเหมือนเดิมนะครับ แต่มีเหลือเก็บเดือนละพันสองพันมีเดือนหนึ่งเงินจะหมดตัวแล้วเดินเข้าเซเว่นไปซื้อมาม่ามาม่า12 บาท เก็บออม 88 บาท น้ำตาไหลเลยนะครับ โอ้โห ฉันออมเงินอย่างจริงจังมากนะครับ แต่มันฝึกให้ออมเงินได้ดีขึ้น ก็คือจริงๆไม่ได้ฝึกครับ บังคับออมเงินเลยนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ก็จะช่วยคนเก็บเงินได้ ลักษณะเผื่อบางคนสงสัย ตัวจิตตะการ์ดเนี่ย มันจะเป็นตัว wallet e-wallet นะครับ เป็น prepaid card ก็คือเติมเงินเข้ามาใน wallet ก่อน แล้วคุณก็จะมีบัตรจิตตะการ์ดเนี่ย ไปใช้ซื้อของซื้อออนไลน์ทำนู่นทำนี่ก็ได้นะครับ เป็นหมายเลขดิจิตอล 16 ตัว แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยที่เราพร้อมแล้วเราจะมีบัตร physical card ให้ไปใช้รูดได้ทุกที่นะครับ ปัจจุบันก็ co กับ Mastercard เพราะฉะนั้นก็คิดว่าใช้ได้ทั่วโลกนะครับ